หญิงหนึ่งชายหนึ่ง
โอ้ย สบายดียามเช้าพี่น้อง สแต็กข้าวแล้ว แล้วก็นอนเนาะ กินข้าวบ่ทันล้างหน้าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวหมีบ่าวบอยสิขึ้นมาจอบป้าพี่น้อง ถ้าเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ คือจั่งว่าสิมีอีก หลานชายอีกท่านหนึ่งสิมา สิหอบแนวกินมาถามป้า แชทมาถามว่าป้าสิกินหยัง หลานสิเข้าไปจิไปเยาะไปจอบ หลานสิเข้าไปยาม โอ้ย ป้ากินหยังบ่ได้แล้ว
โอ้ย บางวันสิมาแล่นอีกแล้ว
<laughs> ไคดอกมันมีห้องเฮ้ย มันปลั๊กไฟมันก็บ่มี โอ้ย พี่น้องเอ้ย จอมแสบ จั่งแม่นสาด
กะโพ
แล่นปันหัวอยู่ยุ่มยุ่ม จั่งแม่นสาดพ่อใหญ่พรค่ะ
อยู่เฮือนยังว่าเขาเอาเข้าห้องมันก็
แล่นพันหัวได้ค่ะว่าหัวยุ่มยุ่ม
มันล็อกเองนะประตู
แล่นเปิดปิดสวิตช์ไฟ ปิดประตู ปิดห้องน้ำ เปิดตู้เย็น ปุ้ย แม่มันคือเอาไว้วะ กูว่าลูก
เอาห้องไว้มาอยู่เฮือนน่ะ
กูว่าลูกกูดื้อแล้วยังบ่ถ่อมัน ดื้อหักได้ แม่นสิขี้โง่ บ่แม่นสิขี้ไห้ คันแนวน่ะก็พอเลี้ยงแหล้วเนาะเฮ้ย
เข้าห้องก็มันก็ไปกดปุ่มล็อกไว้ เขาก็พากันเบิ่งโทรศัพท์
ยายมั่งก็หมอให้งดข้าวงดน้ำเด้อพี่น้อง บ่ให้เห็นดอกมื้อนี้ หมอให้งดข้าวงดน้ำ เดี๋ยวมื้ออื่นคือสิได้กิน เอฟซีก็แนะนำ โอ้ย ให้ไปไทย ลาวเบิดแฮงอ่อนแฮงนะพี่น้องเอ้ย เฒ่าแล้วเนาะ 70 กว่าแหละ หว่าง 50-60 นี่สิบ่ล้างบ่รอเลย อันนั้นก็ฮู้แล้วแหละ ผลเพิ่นก็ได้ เอฟซีเพิ่นก็หวังดีเนาะ เพิ่นบอกอยากให้ไป <coughs> ถ้าคิดถี่ถ้วนเนาะ บ่มีไผฮู้นำเฮาดอก เอฟซีเพิ่นก็ฮู้แต่เพิ่นนั่นแหละ มีแต่เฮาครอบครัวเฮาแหละฮู้กันดีเนาะพี่น้อง แนวใดแนวใดก็ได้ ก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆที่เป็นห่วง เพิ่นอยากให้เซา อยากให้ส่วงให้เซาเนาะ อยากให้อยู่เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทร ให้ลูกให้หลานไปโดนๆ บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวก็เซา เพิ่นสิอยู่พู้นแหละ หยังก็อีลอยว่า 100 ปี
1,000 ปี
1,000 ปี โธ่ นอนเมื่อคืนกะนอนได้อยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าอันเจ็บมาแล้วก็เซา นอนหลับอยู่ บ่ได้ฝันอีกบ่แม่ โอ้ย โทรไปถามเลขก็เลขออกหยังเด้ ซื้อเลขลาวเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย
มันคุยมา
มันคุยมาแล้วก็เซา ເພິ່ນຊິມັກເຈັບແຕ່ຍາມແລງໆ ພີ່ນ້ອງ ກາງຄືນກັບຍາມເຊົ້ານີ້ບໍ່ປານໃດດອກ ຍາມແລງນະ.
ຕອນບ່າຍ
ໆ. ຟັງເບິ່ງຕອນບ່າຍມື້ນີ້. ສັງເກດນະ ພັດຕະມານະ ມັນມັກເຈັບຍາມແລງເນາະແມ່ເນາະ.
ມັນບ່າຍລົງແລ້ວມັນເນັ້ນໂລດ.
ບ່າຍມາແລ້ວເນັ້ນໂລດ.
ຟັງເບິ່ງ ຄັນວ່າບ່າຍຍັງບໍ່ອັນນັ້ນແລ້ວກໍຖືວ່າອາການດີຂຶ້ນ. ຄືວ່າໃນແຖວດັງແຖວແຂນຄືສາມແມ່ມັນຂຶ້ນບໍ່ນັ້ນ. ເສື້ອມັນກະໂຕກແກ້ອອກໄວໆ ໃຈຊິຂາດ.
ເປັນວ່າຈົນແກ້ເສື້ອ ເຈັບແຮງ. ເອີ້ນນະ ເຈ້ດຳກໍຄອຍທາງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້ຄອຍທາງ.
ຄອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຕື່ນມານັ່ງຄອຍທາງ ອັນເບິ່ງຍາດຄົນໄຂ້ເຂົາເຈົ້າ.
ອີຫຼ້າ ຄືບໍ່ໂທຫາປ້າໄກ່ທອງນັ້ນລະ?
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ອັນຄອຍທາງ ອັນເບິ່ງຍາດຄົນໄຂ້ເຂົາເຈົ້າ ຜູ້ຫຼັ່ງໄປຫຼັ່ງມາ ຜູ້ຍ່າງໄປຍ່າງມາ ຊຸກເຈົ້າຊຸກຂ້ອຍໄປ ຂ້ອຍຊຸກເຈົ້າມາຢູ່.
ອັນນັ້ນກໍລັອກແຂນກັບຄືນເມືອຄືນມາຢູ່ເນາະ. ອຶດແຫຼະ ວ່າຊິລົງໄປຊັກເສື້ອຜ້າມື້ນີ້.
ເດັກນ້ອຍກໍ
ໄປຈ້າງເຂົາເຈົ້າເດ້ພີ່ນ້ອງ ເທື່ອລະເທົ່າໃດ 50-60 ບາດ ຊັກແຫ້ງ. ຖາມ ໃສ ເຈັບທ້ອງໄດ້ລູກບໍ່ນະ? ເອີ ທ້ອງບັກໃຫຍ່. ບໍ່ແມ່ນແມ່ຫົວສາວດອກ.
ບໍ່.
ຍ່າງງຸ້ມທ້ອງນັ້ນແຫຼະ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງຢູ່ສາລາໂຕ ເຫັນບໍ່ ຄົນຍ່າງ ກຳລັງຊິໄດ້ລູກ. ນັ້ນເດ້ ຍ່າງອຸ້ມທ້ອງຢູ່ນະ. ຄືຊິໄດ້ງ່າຍຢູ່ເນາະ ຊົງນີ້.
ຄົນທ້ອງລົງ
ຫາກທ້ອງໃຫຍ່ອີ່ຫຼີເນາະເຮີ້ຍເນາະ ປາດທິ. ບໍ່ດອກ.
ລູກອັນນັ້ນ ຫົວຮຽງຫົວ ຍັງວ່າຍິງກັບຊາຍ.
ສອງຄົນນະມາປັນ
ເຈົ້າຊິເອົາແຮງໃສໄປລ້ຽງເຂົາແມ່? ໂອ້ ຢາກໄດ້ຜູ້ຍິງບາດນີ້. ອີທິນນະຍັງບໍ່ພໍບໍ່ ເລີຍເບິ່ງໄຫ້ກິນຄູ່ມື້. ໂອ້ຍ ມັນຕີແທ້ແລ້ວ. ຄັນຜູ້ຍິງນະຊິມີໄດ້ຫຼິ້ນນຳຢູ່ດອກ. ລົງໄປຊື້ກັບເຂົ້າມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ເຊົ້າໆນະ ຮ້ອນແດດພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າແຕ່ເຊົ້າໆນະມີແດດ ເຫື່ອແຕກເຫື່ອແຕນ ຍ່າງໄປຊື້ກັບເຂົ້າ ຍ່າງໄປແຈມຸມໂຕນັ້ນ ແລ້ວກໍຍ່າງກັບຄືນມາໜ້າໂຮງບານ.
นี่นั่นนี่ก็มีพอทางซ้าย
เอาพอแท็กไปใส่ก่อน ฮะ
จักแล้วคืออันนั้นเขามาอันนำกันกับลูกมันก็จะย่างทางใด
เออ สะออนโง่นข้าวเย็น <laughs> อันเป็นอาหารเศษนะถิ่มพี่น้อง แต่ว่าข้าวเย็นนะบ่ถิ่ม สิเอาเมือให้เป็ดให้ไก่ให้หมาอยู่บ้านเนาะ เป็นอาหารนะ ย่านห้องเขาเจ้าเหม็น
บ่ได้เลย คันบ่เป็ดกับไก่
คืนนี้เฮานอนอยู่ในโซฟานี่แหละพี่น้องเอ้ย
ก็เบิ่งแล้วก็
อันนี้กระถินนอนในเตียงเฮานี่
ผู้ใด
หม่องนี้ก็เจ๊ดำ
เฮ้ย
ข้างนะพอดีแท็ก
ก็เบิ่งแล้วก็เขาเจ้าย่างแต่ละคนน่ะ หิ้วเป็นพวง มีตั้งแต่หิ้วถุงข้าวแนวกินเนาะแนว <coughs> อยู่ไกลเนาะ ไผสิไปนำส่งกัน
นั่นแพนะ เช็ด นั่นแพแม่นะ
แล้ว แล้ว
เอาหยังเช็ดอะนะ ดูใหญ่สิเป็นสาวคาโรงพยาบาลแหละ
นี่ได้ซื้อกินเนี่ยนะ
นมกะพองแหละ
สบายดีป้าลุงแล้วลูก
สบายดีแล้ว
แล้วบ่ได้อยากเมือติ ฮะ ตาย ลูกปักอันนี้ไปเป็นแนวนี้
บ่อยากเมือ มึงก็ฝากนำชาวพยาบาลเขาเจ้าหั่นน่ะ ฝากนำชาวแพทย์
บัดแม่เมือสิบ่ได้ สิบ่เมือบ่ สิอยู่นี่นำพยาบาลบ่
บ่
แม่สิฝากให้เป็นพยาบาลทำความสะอาด
เออ พอได้ทำความสะอาด พอได้ซื้อขนมกับมาม่า
ดำปื้อๆ อย่าเอามาเข้ากล้องเถอะ
บ่ นี่
โตเราก็ใส่ส้นอีก บ่แม่นหมอเด้อ กูรู้ว่าหมอได้นะ
คือ คือเขามาแล้วเหรอ
บ่ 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 บ่เคย
บ่แม่นบ่
บ่ ทางนี้ก็หอบสาดบาดนี้
หอบถ้วย อันนี้ก็ขาย
ขายหยังนะ โอ้ย เฮ้ย เป็นตาแซ่บแท้น่ะ
อันหยังอันนั้น
เปิดกระจกนะ อุ้ย เป็นตาแซ่บได้เฮ้ย ขนม
หมู
ขนม เขาบ่ขึ้นมาตึกได้ เขาอยู่ทางหม่องอันผู้ตึกอัน ตึกภายในหนึ่ง ภายในสอง ผู้ตึกรวมพี่น้องเอ้ย แต่ว่าตึกนี่โดนๆ ทีเด้อ แต่เขาบ่ขึ้นมาคู่มื้อเด้อพี่น้อง อันตึกเฮานี่ คือบ่เห็นบ่มื้อน่ะแม่ค้าบุกถึงห้องเฮานะ <laughs> บ่าวบอยเราก็คักแม่ค้านี่เด้อ
มื้อเฮาอยู่ตึกรวมก็เห็นอยู่พุ่นเนาะ
<coughs> หลายอยู่ลุ่มนะแนวกินนะพี่น้อง เขาไปหอบทีม แต่ว่าตึกนี่ยากสิขึ้นมาเนาะ
หมอเขาเจ้าก็ขึ้น
ขึ้นแต่เฉพาะหมอใหญ่บ่อยู่กูว่าเฮ้ย อีหลี
เออ เขาเจ้าขึ้นแบบว่าน้ำเต้าหู้ ข้าวต้ม
อ่ะ อีใหญ่ผู้หาบเคยขึ้นมาคือบ่ขึ้นซะ
จังแหละ
เออ
อันพวกข้าวต้มเขาเจ้าขึ้นประจำดอก อันนี้แบบว่าพวกผ่าเด้ เขาเจ้าเอามาขายพวกเขาเจ้าผ่า
ລໍເບິ່ງການອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ ອີກມື້ສອງມື້ກໍຊິພາຍາຍກັບບ້ານເນາະ. ມີແຕ່ລໍແຊບແກງໜໍ່ໄມ້ ບ່າວໝີບ່າວບອຍພີ່ນ້ອງມື້ນີ້. ເພິ່ນໂທມາ ກູກຳລັງໃຫ້ສາຄອນແກງໜໍ່ໄມ້ວ່າຊັ້ນ.
ຜັກຂາບໍ່?
ຢ້ານບໍ່ໄດ້ໃສ່ຜັກຂາດອກເຮີ້ຍ ຢ້ານຜັກຂະແຍງ ເພາະວ່າຢ້ານນ້ອງສາລາຜິດ.
ໂອ້ຍ ມັນຖືກກິ່ນ ມັນຫອມ.
ຜັກຂານະ ມັນຖືກກິ່ນລະຕິ?
ໂອ້ຍ ຜັກຂາໃນສວນມັນຢູ່ໃນຖຽງ
ນະ.
ຫອມເປັນ
ບໍ່ເປັນຫຍັງຊັ້ນເຮີ້ຍ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງຄັນຫອມນະ. ກໍຍັງວ່າບັດຊິກິນເຫັດບົດ ພັດຖາມຜູ້ນັ້ນຜູ້ນີ້ ບັດຊິພາສົ້ມຜັກສ້ຽນພັດ ເຮີ້ຍ
ບໍ່ຖາມ.
ມື້ຄືນ
ມັນເປັນຫຍັງມັນຊິຜິດ?
ແມ່ໃຫຍ່ງຶ່ງວ່າ
ໂອ້
ເຮັດຫຍັງນັ້ນລະ ໂອ້ຍ.
ບັດຊິກິນເຫັດບົດໂຕຄືຖາມຫັ້ນຖາມນີ້ ບັດສົ້ມຜັກສ້ຽນໂຕພາໂຕເປັນຖາມໃຜວະ.
ພໍ່ມຶງໄປໃສກະລອຍ?
ມື້ໜ້າເອົາສົ້ມຜັກສ້ຽນລົງໄປກິນ ກິນຢູ່ຖຽງລຸງ ພາເຂົາ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ເວົ້າແລ້ວເນາະ ກໍເລີຍມັນຊິບໍ່ກິນ.
ຫຍັງ ສົ້ມຜັກສ້ຽນນະ?
ໂອ້ຍ ເອງພາແຕ່ຄືນນີ້ເອີຍ ພາແລ້ວກໍພາແລ້ວເຊີຍ.
ກໍບໍ່ເຫັນເປັນຫຍັງເນາະ ລາງຄົນຕາຍຄາກັບທີ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສົ້ມຜັກສ້ຽນ.
ປາກະປ໋ອງກະແປັງຫັ້ນນະ.
ອັນນ້ອງອັນ ຈານແທງຕາຍປາກະປ໋ອງນັ້ນແຫຼະ.
ຕອນຕາຍປີຫັ້ນນະ ຕອນເອົາລູກມາລ້ຽງຫັ້ນນະ. ອໍ
ປາກະປ໋ອງ ເອື້ອຍນ້ອງມັນດຳນາ.
ໂອ້
ຜູ້ຜິດກໍຜິດ ອີເວີມັນພາດໂລດ.
ຜູ້ຜິດກໍຜິດ.
ອີນີ້ຫັ້ນນະ ອີຫຍັງມັນກໍກິນເບິດພໍແຮງ. ອັນນີ້ນະ ຜັກຄານະ ມັນບໍ່ຜິດ.
ເຮົານະ ແຕ່ເປັນໝູລູກອ່ອນນະ ຜິດຫຼາຍເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂະໜາດເຮົາລົງໄປເຮັດງານນະ ລູກນ້ອງເຈ້ພັດເຮືອນພັດໃກ້ໂຮງງານ ທອດໄຂ່ໃສ່ຜັກຄາ ໄຂ່ຂຶ້ນກະບ່ອນເຮີ້ຍ ໄດ້ກິນຜັກຄາມານະ ໄດ້ພັກງານກະທັນຫັນ.
ໃຜໄປຕອກຜັກຄາ ໃຜໄປເກັບຜັກຄາ ເຮີ້ຍ ເອງຄືຫອມແທ້.
ປວດເກົ້າເມົາຫົວ ປວດຄືຂີ້ໄຂ້. ເອົ້າ ໝໍມາບໍ? ໝໍເຂົ້າມາກວດຕະກີ້ນີ້ ແຕ່ໝໍບໍ່ໄດ້ວ່າແນວໃດເນາະ ມີແຕ່ສັ່ງໃຫ້ກັນຕິດຕາມເບິ່ງ. ເພິ່ນບາຍເຈັບບໍ່ແມ່? ຮະ? ເຈັບແຮງບໍ່?
ເຈັບ ແຮງເຕີບ.
ຕອນນີ້ເຊົາເຈັບແລ້ວ ແຕ່ວ່າເພິ່ນຢາບາຍກໍໄດ້. ຄັນບາຍບໍ່ແຮງບໍ່ໄດ້ຊິຮູ້ເນາະ. ເກັບພາບບັນຍາກາດໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີເດີ ສຸຜູ້ສຸຄົນ.